เฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ย
เป็นไว้
ฟ้าทลายโลก มังกรบุกหาด มังกรฉก เสือล่อน
เมื่อกี้เวลาฟันมันไม่ฟันอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย มังกรตะปบเหยื่อ
ไม่โดดอย่างนี้เมื่อกี้มันมุดนี่
เฮ้ย
เป็นหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย มังกรขนองว้าย
อ้าวจิ้งจกตกตึก
มังกรขมำ
เฮ้ยไม่ใช่มังกรเลื่อยมังกรเลื่อย
จิ้งจกตกตึก เฮ้ย มีเลยเว้ย
มังกรเลื่อยมังกรสะบัดหางเฮ้ย
เออ
เห็นไหมชับเชะ
ดิ้นไปได้ทุกท่าเลยโอ้โห
อะไรของมันวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห ท่าอะไรวะเนี่ย
ท่าอะไรวะ
ท่าจิ้งจกตกตึก
ว้ายเฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงเห็นไหม
อารมณ์ละ
เจ้ยว้ายอ๋อ
ไง
คือฟ้องเลยอาจารย์ปู่อาจารย์ได้ถ่ายทอดเพลงกระบี่เมฆหมอกให้ข้านะแต่ไม่ได้สอนวิธีล้มมันสวยงามให้กับข้าเลยอะ เลยล้มแบบนี้จริงไหมอาจารย์ฮะ
มาดิอีกแล้ว
แบบนี้วันลี่ทำไม่ถูกนะสอนแต่เพลงกระบี่แต่ไม่สอนวิชาพลังวัดให้แบบนี้ก็เท่ากับสอนผิดหลักสูตรของเราอะสิใช้ไม่ได้
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์หรอกครับต่อไปศิษย์จะต้องตั้งใจเล่าเรียนให้มากขึ้นกว่าเดิมอะ
แต่ว่าศิษย์ไร้สามารถไม่คู่ควรจะเป็นอาจารย์เขาต่อไป
โอ้ อาจารย์
ดูท่ามันอ่อนเลย
ไม่ต้องมาอ้อนหรอก
ศิษย์ปัญญานิ่มไม่รู้จักเอาใจท่าน
มันหัดมาทางไหนวะเนี่ย
ศิษย์ไม่กล้าแล้ว มองตาข้าสิ
อย่าอ้อนเลย
ให้มองตาย
คำพูดเป็นพิษ
ได้กล่าวไว้ว่า เป็นอาจารย์วันเดียว เหมือนพระบิดาช่วยชีวิตนะสอนข้าเถอะ
ข้าไม่ใจอ่อนหรอก
สอนข้าเถอะ
อย่าดึงเดี๋ยวขาด
สอนข้าเถอะ